โอเคนะฮะวันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ part 2นะฮะ เห็นภาพมันเบลอๆไหมครับ มัน ผมอยู่ที่บ้านแพ้วนะ ผมเปิดเน็ตทำนะฮะ เพราะที่นี่มันเงียบดีนะครับไป พวกเราลุย ขุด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  ขุดขุด ขุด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  ขุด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  นั่นมันที่เกิดนี่ ยา จิก ตีตีมันตีมันทุบ ทุบทุบทุบ เฮ้ยระวังนี่แน่ เดี๋ยวจะ นี่ไปเร็ว นี่ฉันให้ฉันให้ฉันให้ มันสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยล่ะดูนี่สิ สุดยอดไปเลย โอเคเราไปต่อเลย เออ นั่นมันเลสนี่ โอเคนายอยู่ตรงนี้ฉันจัดการเอง นี่แดง ไปเลยหรือเปล่า ฉันขอคืนได้ไหมอ่ะไอ้บอกนั่นน่ะ ฉันจัดการเองเฮ้ย จุ๊บ ไม่เป็นไรหรือเปล่าแต่ฉันจัดการเอง จุ๊บ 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 ฟัน อ่ะ ฉันขอบล็อกคืนนะ บล็อกคืน แดงไม่เป็นไรเนี่ย นั่นไม่ใช่แดงนี่ อุ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง จ้าตืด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  เออ เอ้ย ปาระเบิดไปแล้วฟรีฟรี โอเคไม่มีทางอะไรทำฉันได้หรอกนี่เนี่ยขุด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  ขุดไม่ได้ อือ อืออืออือ แอกแอก ฮึไปนะ ไปเร็วไป เฮ้ยย่า เย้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  เก่งนะใช่ไหมนี่นะนี่นี่ ไม่นะดูนั่นสิ ไม่นะ เมื่อก่อนนาย ไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ นายเป็นคนดีมากเลย ตอนนั้นนายเป็นเพื่อนฉันมาตลอด แต่ไม่วันนี้ ก็ถูกเข้าสิง โดยใครกันนะ ตั้งแต่ตอนนั้นที่เขามองบล็อกนั่น นี่แน่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ย เอาแล้วพวกเราทำเงินดีอะ นั่นเลสกำลังมาแล้ว เราต้องสู้ สู้มันเลย โอเคพวกเราต้องสู้เอาวันนี้แล้วกัน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย งั้นเราเอาของจำเป็นได้ นะนายเอานี่ไปแล้วกันนี่ฉันเอาไม้ย่า ไม่รู้ ฉันร่วมด้วย ย่า พวกเราไปเร็วเย่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยอย่า มานี่ เฮ้ยมานี่ เฮ้ย เฮ้ยจ้ะครับครับครับติ้งวางวาง วางอีก เอาเลยฟ้า จุ๊บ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  ว้าย เอามันมา ฉันไม่แกเอาไปได้หรอก นี่เนี่ย ส้มไปเลย ขอบคุณมากนะฟ้าเอ้ย ส้มเอาเลย โอ้ เป็นไงบ้างทุกคน เออ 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 อือ อือ ทำไมฉันอืออืออืออ่ะ นี่ตัวฉันยังอยู่ครบ ฉันเป็นไรไปเนี่ย ทุกคน ฉันขอโทษ ขอโทษ ก็กอดหน่อย เออฉันกอดด้วย นี่ อย่าปัดมา ไปกันเถอะ อาจจะ อะไรอะ ไหนใหม่สิ สุดยอดไปเลย นี่ทุกคน ดูแลนี่สิ จบบริบูรณ์ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน อยากให้ผมแคสเกมอะไรบอกมาได้เลย หรืออยากให้พากย์การ์ตูนอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ